ในวันนี้เราจะอบรมในหัวข้อนวัตกรรม coding นะคะ เดือนนี้เราจะเจอกันแบบทุกอาทิตย์ มีโอกาสได้อบรมไปแล้วนะคะ ของหลักสูตร สี่ ช่วงชั้นนะคะ รวมทั้ง KidBright Micro เอ ไอ เราก็ได้ผ่านการอบรมไปแล้วนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากอาจารย์ยืนนะคะ รองศาสตราจารย์ยืนภู่วรวรรณนะคะค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวขอมอบเวทีนะคะ ให้กับอาจารย์ยืน อาจารย์ขาเชิญเลยค่ะ
ครับก็สวัสดีคุณครูทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีอุปกรณ์อยู่ สอง ชุดก็คือตัว KidBright Board หนึ่งอัน กับอุปกรณ์เสริม ผมเห็นว่าเป็นเรื่องของนวัตกรรม เป็นเรื่องของการที่เราอยากจะทำเป็น Maker Space สิ่งที่ต้องการคือ sense ทางด้านวิศวกรรม ซึ่งอันนี้จริงๆควรจะปลูกฝังตั้งแต่เด็กประถมเลยนะฮะหมายความว่าวันนี้เด็กไทยเนี่ยนะครับไม่มี sense เรื่องของวิศวกรรมเลย จะไขน็อตตัวหนึ่งเอ๊ะหมุนซ้ายหรือหมุนขวา บางทียังไม่รู้จะหมุนทางไหนเลย พูดง่ายๆคือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยมันเป็นงานวิศวกรรม พองานวิศวกรรมนั้นเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมี sense ไอ้งานเหล่านี้นะครับมันควรจะปลูกฝังมาให้กับเด็กเนี่ยตั้งแต่ประถมเลย การใช้ basic การใช้เครื่องมือ เราก็เลยอยากจะปลูกฝัง แล้วการเรียนรู้นั้นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของจินตนาการ มองทุกสิ่งทุกอย่างต่างๆเนี่ยออกมาในรูปธรรมได้ เพราะนั้นเราอุตส่าห์ทำ Maker Space ในโรงเรียน ถามว่าทำไปเพื่ออะไร เพื่อให้เด็กมี sense พวกนี้มีสำนึก มีสำนึกนะ อีกหน่อยท่อประปารั่วนิดหนึ่ง ซ่อมเองได้
เมื่อได้ตัว KidBright Micro เอ ไอ ไปปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ต้องทำก็คือ alignment นะคะ optical alignment ซึ่งจะเป็นตัวที่ใช้เก็บน้ำมันหอมระเหยที่ที่พืชสังเคราะห์ได้มหนึ่งเรียนอะไร แล้วก็สามารถที่จะใช้กล้องจุลทรรศน์ศึกษาได้ยังไงบ้างมหนึ่งค่อนข้างตรงไปตรงมาค่ะ
สอน เอ ไอ ไม่ได้สอนให้เป็น user อย่างเดียว สอนสร้าง เอ ไอ คือก็บอกว่า Child Center เนี่ยมันมองที่ตัวเด็กเป็นศูนย์กลาง แต่ Child Led Center ไม่ได้มองให้เด็กเป็นศูนย์กลางอย่างเดียว แต่ให้เด็กเป็นผู้นำกระบวนการ ในกระบวนการ home school เราเนี่ยเหมือนกันครับ คือเราไม่ได้มองว่ามีเด็กอยู่คนหนึ่งแล้วเราต้องมารุมมาตุ้มหาอะไรไปสอนเขา แต่เรามองว่าเขามีแนวทางของตัวเอง มีชีวิต มีความคิด มีวิถี มีแนวทางของตัวเอง แล้วเราเป็นผู้ support เป็นผู้สนับสนุน เป็น facilitate ช่วยอะไรเขาได้ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ กระบวนการของผมนี่ความจริงค่อนข้าง extreme นิดนึงคือเราเรียก unschooling แต่ unschooling เนี่ยใช้ชื่ออย่างนี้มันเป็นกระบวนการหนึ่งเหมือนกัน กระบวนการ unschooling กับ childless center อีกคำหนึ่งคือ constructionism คือการเรียนรู้แบบก่อสร้างขึ้นมาด้วยตัวเองเนาะแบบผู้เรียนสร้างการเรียนรู้ด้วยตัวเองเนี่ย
พวกเราเรียนกันเป็นเชิงประสบการณ์กันซะเยอะ เราเรียนผ่านโปรเจกต์เนาะ
ได้ทำจริงแล้วก็เรียนรู้ไปด้วย
ฉะนั้นวันนี้ก็เลยมาให้คุณครูทุกคนเนาะได้ลองทำโปรเจกต์กันดีกว่า เรียกว่ามาลองเรียนรู้ว่าปกติพวกผมเนี่ยเรียนกันประมาณไหน
เนี่ยเราก็จะจัดนิทรรศการ
ประยุกต์สร้างดนตรีจากอุปกรณ์ที่มีอยู่ในท้องถิ่น
แยกอัตโนมัติโดยที่คนไม่ต้องคิดเลย
มองง่ายๆว่า Maker เนี่ยเหมือนกับเป็นโปรเจกต์เราไม่ได้สร้างโปรเจกต์ขึ้นมาจากรายวิชา แต่เราสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาจากปัญหาความต้องการ แล้วเอาปัญหาความต้องการเป็นโจทย์เป็นตัวตั้ง เพื่อสร้างชิ้นงานมาแก้ไขปัญหาอันนั้น เอาความรู้ใส่เข้าไป เราเป็นครูวิทยาศาสตร์เราก็ใส่ความรู้วิทยาศาสตร์ เราเป็นครูคณิตศาสตร์เราก็ใส่ความรู้คณิตศาสตร์ เราเป็นครูคหกรรม เราก็ใส่ความรู้คหกรรม จะเย็บผ้าให้แข็งแรงต้องใช้ตะเข็บแบบไหน เพราะฉะนั้นก็จะมีการเรียนรู้เกิดขึ้น
แต่เริ่มเดิมทีเราทำเป็น Museum Pool ตอนนี้เราก็เลยดัดแปลงมาให้เกี่ยวกับการศึกษา Muse Hub เราก็เลยคิดว่ามันเป็นแหล่งรวบรวม Inspiration ก็เลยได้เป็นชื่อเป็นบางกอกวิถี Muse Hub ขึ้นมา ก็คือมันเป็นพวกเหมือนบริหารจัดการ เราสามารถให้โจทย์อย่างเดียวกับให้เด็กๆ แล้วก็ไปนั่งใส่ข้อมูล ใส่ไอเดียทุกอย่างลงไปเขียนบันทึกลงไปได้เลย เราก็สามารถใช้ตัวนี้นำเสนอผ่าน คิว อาร์ code ตัวเดียวจบเลย สามารถเปรียบเทียบได้ว่า คิว อาร์ code นี้มีคนยิงเยอะก็เป็นหนึ่งในวิธีที่เราจะเป็นตัวชี้วัดได้ หลักๆก็คือเราสามารถจัดการข้อมูลนำเสนอข้อมูลรายงานและตัวอย่าง
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทั้งทางทีม เนคเทค นะคะ ทางกสวทนะคะ ทางวิทยากรทุกท่านนะคะ ก็แบบระลึกไว้ว่าคือเราเป็นกลุ่มที่นำร่องเนาะ ฝากความหวังไว้กับทุกท่านที่จะเป็นแกนนำจริงๆ ทั้งในเรื่องเนื้อหาการนำไปใช้ การนำไปถ่ายทอด การนำไปประยุกต์ให้เกิดขึ้นกับทั้งในโรงเรียนของแต่ละท่านเอง แล้วก็กับเพื่อนในโรงเรียนอื่นด้วยนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ